รายการกยทเพื่อชาวสวนยาง สนับสนุนโดยการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน
อ่ะกยทเพื่อนชาวสวนยาง <laughs> โอ้ยเนาะเพลงไม่อยู่มาจบห้วนขนาดนี้ หรือว่าเฮ้ยพี่อ้อมแน่ใจว่าคอมจะมีปัญหาลองดูอ่ะมกำเพื่อความชัวร์อ๋อได้อยู่ได้อยู่
อา
โอเคโอเค แสดงว่าเพลงมันจบแบบห้วนๆหรือต้องไปลบเพลงอันนี้ทิ้งเหียก่อน เพราะว่ามันน่าจะมีปัญหาไฟล์อ่ะกยทเพื่อนชาวสวนยางครับ เข้ามาแบบงงๆเหมือนกันนะฮะนักทายกูดูฟัง
<giggles>
อ่ะไปกันต่อไปกันต่อครับนี่คือรายการตีเฮาผลิตขึ้นมานะครับเพื่อการสนับสนุนโดยการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดน่านของเฮานี่นะครับ ก็จะอู้ถึงเรื่องของยางพาราณวันนี้ก็น้องแอมน้องบีมนะครับสองสาวจากกยทอยู่ในห้องส่งกับเฮาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะฮะเป็นงงกับพี่ออดเลยเนาะ
<laughs>
พี่ออดก็งง
<chuckles>
เอ๊ะปกติพี่ออดก็เปิดเป็นบนให้จะจบโฮนขนาดนี้หรือเป็นเอออันนี้เดี๋ยวต้องลบทิ้งเดี๋ยวต้องลบทิ้งหรือต้องหาไฟล์เพลงใหม่มาเปิดเออเอาเอาเรื่องของยาราคายางกันก่อนครับน้องแอมน้องบีมไปได้ครับช่วงนี้
เจ้า สำหรับประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม นะคะ อ่า ราคากลางอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับน้ำยางสดนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ สำหรับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นราคายางมีมีแนวโน้มมันขึ้นว่ามันลงครับน้องแอมน้องบีมนี่ยางนี่
ช่วงนี้ราคาลง
ลงกะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เออแน่นอนเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็น
เจ้า ค่ะผลผลิต
น้ำยางออกหลาย
ใช
นะครับราคาก็เลยลงแต่ก็มันลงมาป้อนนักตัวฮื้อนะ
่ ค่ะ มาเยอะค่ะ
เนาะก็อยู่ได้อยู่เนาะ
เจ้า ค่ะ ช่วงนี้อยู่ประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม
อืม
ค่ะ แล้วแต่ที่ทิ้ง เจ้า
อืมครับเราออกไปป้าพี่น้องเกษตรกรมาก่อนครับช่วงนี้หรืออยู่กับออฟฟิศ
<chuckles> ช่วง ช่วงนี้ อ่า อาทิตย์ที่แล้วไป
อาทิตย์ที่แล้วไปขอนแก่น
ฮะ
อา
ว้าไปอีสานมาก่อนนะ
ค่ะ เจ้า <chuckles> ไปอบรมค่ะ
ไปยัง
ไป ไปเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์พวกผ้าเคลือบน้ำยาง
อืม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 
เจ้า เออ การใช้ยางภายในประเทศเนี่ยค่ะ เอาน้ำยางมาทำเป็นผ้าเคลือบนะคะทำเป็นกระชังบก
ครับ
เงี้ยค่ะหรือว่ามาทำเป็นคล้าย
อืม
ๆ อ่า คลองไส้ไก่
ใช่ค่ะ
ค่ะปูค่ะ
อ๋อ
เพื่อฮื้อน้ำ คือทางภาคอีสานน่ะ ดินมันเป็นดินทราย
มันเก็บน้ำบ่ค่อยอยู่อืมครับ
มันบ่ค่อยเก็บน้ำใช่ค่ะเขาก็เลย อ่า เอาผ้าเคลือบ ผ้าเนี่ยค่ะ เคลือบน้ำยางเนี่ยค่ะ
ครับ
มาใช้ในสวนยาง เพื่อฮื้อแบบว่าใช้ส่งน้ำตวยในสวนค่ะ
อืม
แล้วก็เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในดินของเปิ้นตวย
เออเออเข้าทางเนาะ
อา ค่ะ
นะครับ
น่าสนใจ
เออเออเอออันนี้เขาท่าดีเพราะว่าบ้านเฮาก็เป็นเป็นดอยเนาะบางเทื่อน้ำก็เก็บบ่อยู่
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรบางคนก็โอ้ไข่คุดซะเหมือนกันนะเอาไว้เก็บน้ำไว้ใจ
เจ้า อา ค่ะ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็มันเก็บน้ำบ่อยู่อ่ะเนาะอันนี้ก็น่าจะใจได้นะ
เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเออแต่เข้าท่าที่ไปทำเหมือนคลองก็ได้นะครับ
เป็นคลอง
มันมันเก็บ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ได้ก่อนน้องแอมน้องบีมอยู่เลยอ่ะ
ของใส่ ค่ะ อยู่ค่ะ แต่ว่า
เหมือนปูนนี่เลยกะ
อ่า เป็นเป็นผ้าค่ะ
จ้ะ
แต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์การซึมตวย
อ
ใช่ค่ะ
ซึมออกมาด้วย
ืม
วัตถุวัตถุประสงค์ของการใช้คลองไส้ไก่ทางอีสานก็คืออยากให้น้ำได้ซึมไปสู่พืชข้างๆได้
ค่ะแบบ
อ๋อ
ตัวเองเจ้า บ่ได้เก็บไว้แบบออกบ่ได้เลย
อะฮะ
อืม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 
มันก็จะมีความหนาความบางในการทาผ้าเคลือบน้ำยางแห่งกำหนึ่ง
อ๋อแล้วแต่เขาจะไปใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออแต่ต้อง
ถ้าเป็นกระชังนี่คือต้อง ต้องกันน้ำเลย
ต้องกันน้ำเลยเนาะ
ค่ะ
อืมเอาไว้เอาไว้เลี้ยงเอาไว้เก็บน้ำเนี่ยครับ
ใช่ แต่ถ้าของไส้ไก่ก็จะมีแบบว่าให้น้ำซึมได้ตวย เพิ่มความชุ่มชื้นในดิน เพื่อให้พืชข้าง ๆ ได้กินได้อะค่ะ
ครับเออเปิดเอาไปใช้อย่างห้องอะเวลาไปไปทอคลองไส้ไก่เอาไปตาม
ร่องยาง
ไรนาร่องเนี้ยนั่นเหรอฮะ
เจ้าแบบยางเล็ก เงี้ยค่ะแล้วเปิ้นก็จะปลูก
ค่ะ
อ๋อ
คล้าย ๆ เหมือนพืชผสมผสาน เป็นแปลงผสมผสาน ปลูกอย่างอื่นตวยอะค่ะ
เออเออเขาท่าเขาท่า
อะฮะ มีพริก มีแบบ เปิ้นปลูกพืชสวนครัวในสวนที่ไปดูอะนะคะ
ครับ
มันเป็นพืชสวนครัว แล้วก็มีคลองไส้ไก่แทรกเข้าไปตรงกลาง
เออ
เจ้า พืชพวกนั้นก็จะได้กินน้ำตลอดเงี้ยค่ะ
อืมเพราะน้ำมันซึมออกนะ
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ แล้วก็ยางยังเป็นยางเล็กอยู่
เออ
คือต้นมัน มันยังโดนแดดอยู่ พวกนี้ก็คือผลผลิตระหว่างรอที่ต้นยางมันจะโต
อืมเออเข้าท่าเนาะ
เงี้ยค่ะ อา น่าสนใจค่ะ
เออเออก็น่าสนใจน่าสนใจ
เจ้า
นะครับแต่แต่ก็เวเวลาเขาเอามาเป็นคลองไส้ไก่ไปเอานึกดูเนาะเหมือนกับเวลาเขาไปไปตามนาเนี่ยที่เขาเคยทำเออเออมันก็ครับ
อา คลองน้อยๆเจ้า
เจ้า
จะมันก็ครับ
ค่ะอันน้อยๆ
ค่ะบ่บ่ได้ลึกมากเนาะ
อะค่ะ
ประมาณห้าสิบ
บ่ลึก
เซน
อืม
ค่ะ
เจ้า เอาไว้แบบคล้ายๆเป็นคลองส่งน้ำเล็ก
ใช่ ปล่อยน้ำจากที่เปิ้นเก็บไว้แหมตีหนึ่งเงี้ยค่ะ
ครับ
ๆเจ้า
ปล่อยลงมา เจ้า
อืมเออจริงๆมันเหมาะมันเหมาะเหมือนกันเนาะ
อะค่ะ
ได้ค่ะ ก็เหมาะกับการที่ปัจจุบันที่การยางพยายามผลักดันอย่างที่เราเคยบอกนะคะ
ครับ
คือทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ
ครับ
เพราะว่าสวนที่เราไปดูนี่ก็น่าจะเป็นสวนปลูกแทนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็นแบบที่ แบบที่สามเนาะ
แบบที่สาม ค่ะ
ค่ะ เกษตรกรรมยั่งยืนนะคะ เพราะว่าในสวนก็นอกจากจะมียางพาราที่กำลังปลูกแล้วเนาะ ก็ที่น้องบีมบอกก็คือมีพืชอื่นด้วยนะคะ ก็มี มีพวกกล้วย พวกพืชผักสวนครัวนะคะ ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากคลองนี้ได้เนาะ แต่สำหรับสวนยางที่ปลูกไปแล้วนะคะ อาจจะบ่สะดวกตะได
มันอา
อ่าอาจจะบ่ตรงกับบริบทบ้านเราที่จะต้องไปขุดร่องนะคะ เนาะ เพราะมันเป็นยางใหญ่แล้ว บางทีถ้าเราแบบมีห้องในสวนยางเนาะ มีคลองในสวนยางเยอะๆแบบเนี้ย ใบยางที่หล่นมามันก็ตก
เออ
อา
ทับถมไป
แม่นแม่นแม่น
เจ้า
ค่ะ แล้วใบมันจะเน่าสะสมเป็นแหล่งเชื้อโรคได้ ก่อเชื้อโรคในสวนเราได้
อื
นะคะ
ม
แต่ถ้าแนะนำก็ถ้าเป็นยางเล็ก เงี้ยค่ะ อา พื้นที่แบบบ่ บ่ได้เป็นดอยลาดชันขนาดนั้น เงี้ยนะคะก็
ครับ
ก็สามารถทำได้
อืมถ้าไปดอยมันก็ไหลมาได้เนาะ
ใช่ค่ะ อ๋อ มันต้องดู
มันยาก
ถ้าเป็นดอยถ้า
ระดับน้ำด้วย
ใช่
เป็นดอย <chuckles> สองไส้ไก่บ่ได้มันไหลไปหมดเหรอ
แม่ค่ะ
เจ้า
ครับ
บ่เหมาะ บ่เหมาะค่ะ มันแล้วแต่บริบทของแต่ละสวนอีกทีหนึ่ง
อ
อะฮะ
อืมแต่ถ้าจะใช้บ้านเราได้ก็ถ้าเป็นกระชังบก
ืมครับ
กระชังบกน่าสนใจ
ก็น่าจะโอเค
กระชังบก เอา
เจ้า
ค่ะ
ไว้เฮ็ดหยัง เอาไปเก็บน้ำ เลี้ยง
อา
เก็บ
สัตว์หยัง
น้ำ
ไว้เลี้ยง
เอี้ยกะ
ได้ค่ะ
ค่ะใช
อ๋อ เลี้ยงกบ่อีเนาะ
ได้
ค่ะ
เลี้ยงกบเลี้ยง
เลี้ยงปลาเลี้ยง
เลี้ยง
ปลา
กบได้
ปลา
อืม เออ แต่ผ้าที่เขาเอามาแจ้มัน
เจ้า
มันหนากว่าครับน้องแอมน้องบีม
เป็นผ้าดิบเนี่ยค่ะ
มันมัน เป็นผ้าดิบเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นผ้าดิบ แล้วทีเนี้ยเราจะเอาน้ำยางค่ะ ที่ผสมกับสารเคมีเรียบร้อยเนาะ
บ่ใจ้น้ำยางบ้านเฮานี่บ่ใจ้นะต้องเข้าใจเห็นไหมนะ
อาแบบ <unintelligible> อา
เดี๋ยว
ใช
เจ้า
ผมบอกโอ้ใจ้น้ำยางนี่กะบ่
่
มัน มันสามารถใช้น้ำยางสดได้
ใจ้นะ
แต่ว่ามันต้องผสมกับสาร
อา
อืม
เคมีตัวอื่น
สผสมสารเคมี
ๆ
ครับ
ตัวอื่นเพื่อให้มัน เปิ้นฮ้องหยัง คงสภาพได้นานขึ้น
ครับ
ค่ะ เจ้า แล้วก็เอามาทา อ่า ผ้า ผ้าดิบที่เราเตรียมไว้น่ะค่ะ
ครับ
อะฮะ แล้วทีเนี้ยเปิ้นก็จะเอามาทำเป็นกระชัง ก็คือโดยที่จะใช้ท่อ พี วี ซี
อื
อะฮะ ท่อ พี วี ซีเป็นโครงมัน
ม ครับ
ค่ะ ก็ดัดจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่เราเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ไปดูตังปุ้นเนี่ย เปิ้นจะทำเป็นทรง อ่า วงกลม
เหรอ
ค่ะ เปิ้นทำเป็นวงกลม
อ๋อ
แต่เปิ้นว่าถ้าเป็นวงกลม เปิ้นว่าแรง อ่า เขาเรียกว่าอะไร แรงอะไรนะ
แรงดันของน้ำ
อา ค่ะ มันจะมีทุกที่ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเปิ้นว่ามันจะเป็นแค่บางมุม
อื
เงี้ยค่ะ
ม ครับ เออ ๆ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  แต่เปิ่นเอาไปเลี้ยงหยังครับตางปุ้นนะ
ตังปุ้นมี
ที่เราไปดู
กบนะ
กบ ป๋า
กบ ปลา
เจ้า ปลาปลาเลี้ยงได้ค่ะ
อืม
แต่เปิ้นว่าบ่แนะนำปลาไหล <chuckles>
<laughs>
<laughs> มันหยังมันลื่นกะ
<chuckles> เปิ้นกลัวมันจะบุ่น <chuckles>
มันไป มันบุ่น มันขี้ มันมันชอบบุ่น
อ๋อ
มันขบผ้าไปได้
อ๋อ เหรอครับ
เงี้ยค่ะเจ้า
เออๆ ๆ ๆ ๆ
หรือบาง บางคนเปิ้นเลี้ยงปลาไหลในคลองไส้ไก่ เหมือนที่เราว่าตะกี้
อืม
เนื่องด้วยว่ามัน
ครับ
มันติดดินอยู่แล้วนะคะ ปลาไหลก็จะบุ่นไปทั่วเลย
เออๆ เออ
ถึงเวลาเอาออกหาปลาไหลบ่เจอ ไหล <laughs>
<chuckles> ปลามีละ
มันขบผ้าไปหมดเลย
เจ้า
เออ ๆ ก็เข้าท่าเนาะ
ค่ะ ก็ ก็เป็น เปิ้นฮ้องว่าเป็นหลักสูตรใหม่นะคะที่เอานวัตกรรมเนาะ
ครับ
เอาการทดลอง เอานวัตกรรม ความรู้ต่างๆ เอามาใช้ ประยุกต์ใช้นะคะ
ครับ
เปิ้นฮ้องว่าการใช้ผ้าเคลือบน้ำยางในทางเกษตรนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ทดลองทำอยู่ จากที่เคยทำอยู่ในศูนย์เรียนรู้ต่างๆนะคะ ในจังหวัดทางภาคอีสานหรือภาคใต้ ตอนนี้ก็พยายามกระจายมาในพื้นที่จังหวัดอื่นๆเจ้า
ให้มันได้ใช้จริงอะเนาะ
คือลองได้เอาไปฝึกอบรมเกษตรกรดู
จ้ะ
อื
ค่ะ
ม ครับ ก็มันก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ อย่างที่น้องแอมน้องบีมไปพ้อมา ก็คือเป็นคลองไส้ไก่ก็ได้ อย่างน้อยมันก็เก็บน้ำได้เนาะ เก็บน้ำอยู่น่ะนะครับแล้วก็ตังข้างเราก็ปลูกพืชอย่างอื่นได้
เจ้า
เพราะน้ำมันซึม
เจ้า
นะครับ หรือบางพ่องอาจจะต้อง โอ้ แต่มันต้องใจ มันต้อง คือ คือน้ำยางที่เอาไปใช้เนี่ย มันบ่ใช่ว่าใช้ได้เลย คือมันต้องผ่านกระบวนการ มันก็ข้ามผ่านกระบวนการให้ก่อนถึงเอาไปใช้ได้
ใช่ค่ะ ใช่
อี ถ้าน้ำยางจะอันเราต้องไปตรงไหนครับ ต้องไปซื้อหรือต้องไปทำหรือจะได้ครับน้องแอมน้องบีม
อาข
น้ำยางที่เอามาเคลือบผ้าเอะครับ
อ่า น้ำยางที่เอามาเคลือบผ้า ความจริง ส เราสามารถทำได้ แต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่ามันใช้สารเคมีเยอะหมาย
อืม
หมายถึงว่าใช้สารเคมีหลายตัวเงี้ยค่ะซึ่งร้านสารเคมีมันบ่สามารถซื้อเป็นย่อย
อือ ๆ ๆ
ๆ ได้ อา
เออ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราอยากได้น้ำยางที่ไว้ทำแบบนั้นน่ะ ทางศูนย์เรียนรู้ยางพาราต่าง ๆ มีทำอยู่
ครับ
ค่ะ เราสามารถสั่งซื้อจากตรงนั้นได้
อืม ก็เข้าท่าเนาะ ถ้าบ้านเราเอามาใจ้นี่ เรามาใจ้หยังพ่องนะครับ ดูบริบทของบ้านเราละ คิดว่า คิดว่า
ค่ะก็
ถ้าบ้านเรา อืม
สำหรับเราตอนนี้ก็คือจะมีหลักสูตรตัวเนี้ยอบรม ปีนี้ได้มาหนึ่งรุ่น
ครับ
หนึ่งรุ่น
นะคะ
อ๋อ เนี่ยครับ น้ำยางนี่นะ
ใช
ใช่
อ๋
่
ค่ะ
อผ้ายางนี่นะครับ
ค่ะเจ้า
ผ้ายางค่ะ
อืม
ก็คิดว่าที่เหมาะกับบ้านเราก็น่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการทำกระชังบก
กระชัง
เนาะค่ะ
กระชังบก
เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นพื้นที่ดอยแล้วนะคะ
เจ้า
ส่วนใหญ่แล้วคือจะทำของใส่ไก่ได้ยากแน่ เพราะว่ามันต้องระดับน้ำมันจะไหลจากที่สูง
ยาก
มันต้องขุดลึกเนาะ
ลงสู่ที่ต่ำ อา ใช่
ใช่
อืม
ค่ะมันจะขุดลึก
ค่ะต้องมาแปลงระดับน้ำ
ขุดลึก
ใช่ ถ้าขุดลึกเกินไปก็จะกระทบต่อรากยางพาราแหมละ
อืม
นะคะ ก็น่าจะไปทำพวกกระชังบกน่าจะเหมาะสมนะคะ แต่ตอนนี้กำลัง
อืม
เปิ้นฮ้องว่า อ่า พยายามศึกษาวิธีแล้วก็หาเป้าหมายอยู่นะคะถ้าหากว่ามีการอบรมเมื่อใดแล้วก็จะเอามาแชร์นะคะ
ครับ
ฮื้อฮู้แหมกำหนึ่งเนาะ
อืม
นะคะ แล้วก็ติดตามผลเนาะดูว่า
ครับ
ติดตามผล
มันเหมาะกับบ้านเราก่อ บ้านเราสามารถทำได้ไหม
ครับคือคือทางอีสานอาจจะเหมาะแต่พอบ้านเรามันอาจจะบ่ใจ้ก็ได้เพราะ
อา ใช
ค่ะ
บ้าน่เรามันเป็นดอยเนาะ
ค่ะ ใช
ส่วนใหญ่แล้วคือปลูกยางบนดอยหยังกัน
่ แม่นค่ะจะเอามาใส่ในยางใหญ่
อืม
อะไรเงี้ย เราก็ยังมองถึงว่า ถ้ายางใหญ่กลัวใบยางมันจะไปคลุม อาแล้วเราต้องไป
<coughs> อืม
ไปขุดดิน เงี้ย รากมันจะได้รับการกระทบกระเทือนด้วยไหม
อืม
ค่ะ ใบยางสะสมเป็นแหล่งเชื้อโรคไหม เงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นยางเล็กแล้วที่เราเป็นที่ราบไม่ลาดชันมาก เงี้ยค่ะถ้าอยากทำมันก็น่าสนใจ
อืม ครับ
อืม
คือ คือบางเทื่อเราอาจจะมอง มองว่าอาจจะบ่ต้องไปทำในสวนยางก็ได้เนาะ เอาไปทำที่อื่นก็ได้แม่นก่อครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช
อื่ม
ค่ะ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายที่ เจ้าบ่จำเป็นต้องทำในสวนยางอย่างเดียวก็ได้
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าส่วนไหนสนใจเนาะ
เนาะสามารถสอบถามเข้ามาได้
อืม
ครับ
สามารถสอบถาม
นะคะ เนาะ ก็ ก็มีแหล่งความรู้ให้เรียนรู้ได้เยอะแยะเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นการใช้ยางภายในประเทศของเราเนาะเพิ่มการใช้ยางมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
เจ้า
เออ ก็ดีเนาะ จะได้ใจ๊ยางกันพ่อง บ่ใจ้ว่าขายแหนแต่ขายอย่างเดียวเนาะ
ขายยางก้นถ้วยอย่างเดียวนะคะ
เออ ๆเออ เอามาพัฒนาบ้านเราพ่องเนาะครับเนาะ นะ ในประเทศไทยของเราจะได้ใจ๊ยางกันนะครับจากที่เราใจ๊ทำยางพา
เจ้า
เอ่อ ทำยางรถยนต์นะครับ ถุงมือ อะอย่างเงี้ยครับเนาะ ต่อไปก็ เนาะ ก็เห็นบ้านเราก็ทำแก่ลูกมือบีบ ๆ
อาเจ้า
อา เจ้า
ลูกบอลเป็น
ลูกบอล
<laughs>
เป็น
นวดบริหาร
ลูกบอลลูกบอลนวด
เอ่อ
มือ
บริหารมือบางทีมันยะอย่างอื่นได้เยอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ครับยางพารานะครับหุ่นหุ่นยางพาราอีกก็แม่น
ใช่ หุ่นซี
ส่วน ซี วีอาร์
พี อาร์เจ้า
เนาะ ที่เราเห็นนะครับ ยาง หนังยางที่เอาไว้มัดของ
ใช
นะครับ
เจ้า
่ค่ะ
เนาะ น่าจะทำได้หลายอย่างอะเนาะ
ทำได้หลายอย่างค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ
เนาะ
อ่า ความชำนาญ ความรู้
ครับ
หรือว่าเทคโนโลยีต่าง ๆ เนาะเจ้า
เออ มันต้องมีองค์ความรู้เนาะแต่เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
มันต้องมีองค์ความ
คือบางเทื่อกยทเปิ้นจัดอบรมอะหยังเนี่ยครับ ก็อยากรึคนเมืองน่านเราไป เนาะเอาละอ่อนรุ่นใหม่ๆก็ได้นะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆอ่ะที่ทำสวนยางนะครับเอามาพัฒนาแล้วก็เพื่อจะได้มาแปรรูปเนาะทำอย่างอื่นได้เป็นการเพิ่มมูลค่ายางพารานอกจากที่เขาอู้ล้อขายอย่างเดียวขาย
ค่ะ
<laughs> ขายได้ยางก็ด้วยอย่างเดียวก็พัฒนาอย่างอื่นเพื่อจะมีเศรษฐกิจแล้วก็มีมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสร้างงานให้กับพี่น้องคนน่านเฮาเนาะ
เจ้า
อ่ะพักกันกำหนึ่งก่อนครับนะครับอ่ะเอากลับมา <laughs> กลับมากลับมาการยางดีกว่าไปเป็นเกษตรกรนี่ไปเป็นนักวิ่งมานะครับเอ่อเรื่องของการใจกรดในการผลิตยางก้อนถ้วยเฮาก็อู้กันบ่อยๆเนาะบางทีก็ตอกย้ำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าบางเทื่อแหละการเลือกใจกรดมันก็มันก็ต้องใจกรดที่มันมีคุณภาพเพื่อที่ให้ได้ยางคุณภาพบางเทื่อก็ใจกรดที่บ่เหมาะสมนะครับมันก็เป็นพิษและเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมกับคนแหมเนี่ยครับเนาะอ่ะข้อมูลเป็นไดครับน้องแอมน้องบีมอืม
เจ้า ค่ะ สำหรับการผลิตยางก้อนถ้วยนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ
อืม
น้ำยางไหลดีนะคะ บางคนก็ยังมีความเชื่อนะคะว่าถ้าทำยางก้อนถ้วยไม่จำเป็นต้องหยอดกรดก็ได้
อืม
นะคะ บางคนมีความเชื่อแบบนี้นะคะ ซึ่งความเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ มันสามารถแข็งได้ แต่ว่ามันยางที่เขาได้เนี่ยมันจะเป็นยางที่แบบมีคุณภาพนะคะ
ครับ
ยางมันจะเกิดการบูดนะคะ เป็นฟอง ยางมันจะบวมนะคะ ทำให้คุณภาพยางบ่ดี เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราทำยางก้อนถ้วยนะคะ ที่เราไปกรีดยางเนี่ย เราจึงจำเป็นที่จะต้องหยอดกรดทุกมีดนะคะเพื่อให้ยางเนี่ยมันจับตัวกันได้ดีนะคะ
อืม
แล้วเวลาหยอดเนี่ยต้องหยอดแล้วคนด้วยนะคะ ยา อ่า กรดที่แนะนำให้ใช้ในการจับตัวเนี่ยนะคะ ที่ ที่ใช้จับยางเนี่ยก็คือกรดฟอร์มิกนะคะ กรดฟอร์มิก ซึ่งถ้าในท้องตลาดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกรดฟอร์มิกจะบ่ค่อยมีขายแยก อ่า บ่ค่อยแบ่งขายเป็นขวดน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะขายเป็นแกลลอนนะคะ
อืม
แกลลอน อ่า กรดฟอร์มิกเนี่ยจะมีขาย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะบ่มีกรดฟอร์มิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟอร์มิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ของปลอมแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะมีแค่ฟอร์มิก
อืม
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเวลาเอามาใช้เนี่ย บางคนว่าเอามาลองใช้แล้ว แต่ว่ามันกลิ่นฉุน หรือบางคนว่ามันคิว
ครับ
มันเข้าตาอย่างเงี้ยนะคะ คือกรดฟอร์มิก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นหัวมันเนาะ ฉะนั้น อ่า แน่นอนว่ามันจะต้องมีกลิ่นแน่นอน เวลาเราเอามาผสมเนี่ย เราจึงจะต้องใส่แมส ใส่ไอใส่แว่นตานะคะ
อืม
มันจะมี มีกรด อ่า มันมีกลิ่นอยู่นะคะ เวลาใช้เนี่ยเราจะเอามาผสมน้ำ
ครับ
ผสมกับน้ำเปล่านะคะ ในอัตราส่วนเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งกรดหนึ่งส่วนนะคะ น้ำสองห้าส่วน หรือกรดหนึ่งส่วนน้ำสามส่วน
ครับ
แล้วแต่ส่วนไข่ส่วนท่านนะคะ เพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยค่า ดี อาร์ ซี หรือค่าปริมาณเนื้อยางแห้งแต่ละส่วนบ่เท่ากัน เพราะว่า
ครับ
บางส่วนเนี่ยบำรุงปุ๋ยทุกปีนะคะ ได้กินอิ่มกินเต็ม
อืม
บางสวนบ่ยอมใส่ปุ๋ยเลยนะคะคือมันซ้อกินเอาคนเดียวเทวดาเลี้ยงอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ละส่วนเนี่ยค่า ดี อาร์ ซี ก็จะบ่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน้ำนักน้ำหลายน้ำเลี้ยงนะคะ น้ำเลี้ยงในน้ำยางจะมีเยอะมีน้อยก็อยู่ที่การดูแลของตัวเนาะ และยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ อ่า น้ำเลี้ยงจะเยอะ
อืม
นะคะ น้ำ น้ำเลี้ยง
น้ำยางมีน้อย
น้ำเลี้ยงจะปนออกมาเยอะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราผสมกรดเนี่ย อัตราส่วนเนี่ย อ่า มันจะมา มาแน่นอนแล้วแต่เฮานะคะ
ครับ
แล้วแต่สวนเฮา เฮาก็ไปปรับใช้ ถ้าสวนเราน้ำเลี้ยงเยอะ เราก็อาจจะใส่เข้มหน่อยนะคะหนึ่งต่อซาว
ครับ
แต่ถ้าส่วนไหนน้ำเลี้ยงบ่หลายนะคะ ก็อาจจะเป็น หนึ่งต่อซาวห้าได้นะกรดหนึ่งส่วนน้ำเปล่าซาวส่วน
ครับ
หรือกรดหนึ่งส่วนน้ำเปล่าซาวห้าส่วนนะคะ ผสม แต่เวลาผสมจะบ่แนะนำให้ผสมหมดทั้งแกลลอนนะคะ เพราะว่ากรดฟอร์มิกเนี่ยมันระเหยได้นะคะ
อืม
มันระเหยหายไปได้ ถ้าเราผสมไว้เมินเนี่ย พอเหลือแล้วเอามาใช้เนี่ยค่ะ มันบ่มีละ น้ำกรดมันไปแล้วมันระเหยไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
บางคนเอามาใช้บอกว่ามันบ่ดี ใส่จะได้มันก็บ่แข็ง
ครับ
เงี้ยค่ะ อีกอย่างนึงสำหรับกรดฟอร์มิกนะคะ กรดฟอร์มิกเนี่ยถ้าเราใส่ อ่า เวลาใช้จับ จับน้ำยางนะคะ ถ้าใส่น้อยมันก็บ่แข็ง
ครับ
หรือถ้าใส่เยอะไปมันล้ำกรดไปเนี่ยนะคะ ก็บ่แข็งเหมือนกัน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้พอดีนะคะ ส่วนเราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ หนึ่งช้อนแกงหรือประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซีซี แต่ก็ไม่ใช่ว่าตวงแหกกู้ต้นกู้ถ้วยนะคะ
ครับ
คือกะเอานะคะ
อืม
คือกะเอาเนาะ สำหรับทำไมการยางถึงแนะนำให้ใช้กรดฟอร์มิกนะคะ กรดฟอร์มิกเนี่ย อ่า ข้อดีของมันเลยก็คือมันเป็นกรดอินทรีย์นะคะ สามารถสลายตัวได้ง่าย ไม่ตกค้างในยาง แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เพราะมันสลายหายไปได้ และถ้าเกิดเราใช้กรดฟอร์มิกในการจับตัวยางนะคะ อ่า ถ้าจับดี มัน อ่า ยางจับเป็นก้อน เสร็จแล้วมันจะบีบเอาน้ำเซรุ่มนะคะ หรือน้ำใสๆเหลือออกมาอยู่ อยู่ก้นถ้วยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งน้ำตรงนั้นน่ะนะคะ เราสามารถเททิ้งในสวนยางได้เลย เพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารปนออกมาตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สามารถเทได้เลย
ครับ
แต่ถ้าเราไปใช้พวกกรดซัลฟิวริกหรือกรดอย่างอื่นนะคะ กรดพวกเนี้ย อ่า มันจะมีปริมาณของซัลเฟตตกค้างอยู่ ถ้าเราเทในสวนทิ้งในสวนเนี่ยค่ะ โจกปืนเก้าต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็สามารถทำให้ต้นยางเขาเนี่ยมีอาการเปลือกแห้งหรือตายนึ่งได้
ครับ
นะคะ หรือเวลาเราบีบน้ำกรดเนี่ยค่ะ ถ้าใครใช้ซัลฟูริกพวกเนี้ยบีบใส่หน้าอันในก๊อกเนี่ยค่ะ ไอกรดมันระเหยไปต้องหน้ายางได้ มันจะทำให้ต้นยางเขาสามารถเป็นตายนึ่งหรือเปลือกแห้งได้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นกันยางเลยแนะนำให้ใช้กรดฟอร์มิกนะคะ นอกจากที่จะทำยางมีคุณภาพแล้วเนี่ย สีของยางเนี่ยก็จะเหลืองสวยไม่คล้ำนะคะ ยางเนื้อยางแน่นดี มีความยืดหยุ่นดีนะคะ แล้วก็บ่ทิ้ง อ่า แบบ แบบ แบบบ่ทิ้ง อ่า มลพิษนะคะ คือกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เจ้าของสวนตัวเนาะ เจ้าของสวนแบบ บ่มีผลกระทบนะคะ บ่มีผลกระทบกับหน้ายางด้วยนะคะ กลิ่นอาจจะรุนแรงตอนที่เขาเปิดออกจากแกลลอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่แมส
ครับ
ใส่หน้ากาก
อืม
ไอ้ ใส่ ใส่แว่นตาด้วยนะคะ เจ้า
อืม ครับ บาง บางเตื้อเห็นที่เขาขายเป็นขวด ๆ เอ๊ะ มันเป็น เปิ้นผสมให้เราก่อ หรือว่าบ่ใจ้
บ่จ่ายค่ะ
อ่าเจ้า ต้องบอกว่ากรดที่ใช้ในการจับตัวในตลาดอะมีหลายประเภท
อ๋อ ครับ
นะคะ มีหลายชนิดหลักๆก็คือยืนไปที่เป็นกรดอินทรีย์กับกรดอนินทรีย์นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกรดอินทรีย์หรือว่ากรดฟอร์มิกที่เราแนะนำนะคะ จะบ่มีการผสมเป็นขวด
อืม ไม่ได้ผสม
ขวด
สำเร็จรูปขาย
ขายอ๋อ
ย่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันระเหยได้
ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะมา เขาจะบ่ค่อยผสม เพราะ
มันไปขายเป็นแกลลอน
ใช่ค่ะ
แล้วเกษตรกรพี่น้องสวนยางก็เอาไปผสมเอง
เอาไปผสมเอง
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
เออ
อัตรานี่ก็คือขึ้นอยู่กับ
สวนใครสวน
อ่า
ของ
ท่านเลย
ดี อาร์ ซี ของแต่ละสวน แต่ถ้าหากใครขี้เกียจผสมนะคะ ปัจจุบันที่จังหวัดน่านมีอยู่สองเครื่อง อ่า
ตู้ค่ะ เป็นตู้ผสม อ่า
น้ำกรด
น้ำกรดฟอร์มิก เหมือน เหมือนตู้กินน้ำหยอดเหรียญเนี่ยค่ะ
เอ้ากะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่า ส่วนใหญ่เขาจะตั้งไว้ที่ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม
เจ้า
ค่ะ ก็คือเราไปเราก็หยอด ห้า บาท สิบ บาท อ่า ห้า เหรียญบาท เหรียญห้า เนี่ยค่ะ
ครับ
เหมือน เหมือนตู้กดน้ำบ่ดายเราเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาแกลลอนเราเนี่ยไปตวง
อือๆ ๆ อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็คือมันเป็นกรดฟอร์มิกที่ผสมมาแล้วพร้อมใช้งานเลย
เออ เข้าท่าเนาะ
ค่ะ ตอนนี้มีที่
<laughs>
สอง อำเภอเนาะ
สองอำเภอ
เออ
ค่ะ มีที่บ้านหลวงกับ อ่า สันติสุข
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็นการเอานวัตกรรม
อืม
แหมและนะคะ เป็นนวัตกรรมที่งานวิจัยเฮาบะขึ้นหิ้งละนะคะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะก็
อืม ครับ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ อื
ที่มีการอบรมไปล่าสุดเป็นเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพเนาะผลผลิตนะคะ
ม
ก็มีสองกลุ่มที่ได้ได้มีโอกาสนะคะ ได้ได้ได้ทดลองใช้เนาะ ก็มีกลุ่มทางกลุ่มบ้านผีเหนือนะคะ กับกลุ่ม
พง
พง
ผงสันติสุข
ที่สันติสุขใช่ค่ะ
สันติสุขเจ้า
ก็ปัจจุบันก็ได้ลองเอาทดลองเอาเครื่องหยอดกรดหยอดถ้วยหนึ่งค่ะ เครื่อง
อา
ตู้กด
ตู้กด
อา ตู้กด
อ่า
ตู้กด
น้ำกรด
เออตู้กดน้ำกรด
เจ้า
<laughs> เจ้า
ใช่
เออ
เป็นตู้กดหยอดเหรียญน่ะค่ะ
ค่ะ อ่าแต่บัจจัยเป็นน้ำกรดที่อ่าผสมทิ้งไว้ให้เฮาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
จะมีการเอามาผสมกันภายในตู้แหมกำหนึ่งเขาแค่หยอดเหรียญแล้วมันจะทำการผสมกันเอง
อ๋อ เออมันลวกเนาะ
ใช่ ค่ะ
คล้าย ๆ ตู้เตาบิน <laughs> อา
อ่าอ่าอ่าคล้ายๆตู้เตาบินเนาะเจ้า
มีป้าผสมอยู่ในหั้น
เออ
เจ้าเพราะว่าข้อ
<chuckles>
เออ ๆ ๆ
จำกัดของการใช้กรดอินทรีย์แบบเนี้ยมันจะระเหยได้ง่ายถ้าเราผสมทิ้งไว้เนาะเจ้าลองได้เนาะ
ครับ ครับ เออ
ถ้าเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ้านหลวง หรือว่าทางอ่าอำเภอสันติสุขนะคะสนใจอยากอยากลองใช้เปิดใจเนาะอยากใช้กรดฟอร์มิกแต่
ครับ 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 อืม
ไม่ชอบกินไม่อยากผสมเอง
ครับ อืม
ลองไปติดต่อทางสองกลุ่มนี้ได้เนาะแล้วก็เตรียมตังเหรียญไป
ครับ
ลองเอามาใช้ก่อนหยอดสักหนึ่งขวดก็ได้
ครับ
นะคะ ลองเอาไปใช้ในสวนยางดู
แล้วมาขายขวดกี่บาทหาน้อง
อ่าเป็นลิตรอะค่ะ
ลิตรเหรอ
เป็นลิ
เจ้า แต่ละราคานี่ต้องต้องถามทางกลุ่มเหมือนกันหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีในส่วนของค่าบริหารจัดการอื่นๆตัว
ครับ <coughs> อืม
เจ้าลองหยอดดูได้
ตู้มันใหญ่ก่อ
เหมือนตู้กดน้ำ
เหมือนตู้
มันตู้ก้น
เลย
กดน้ำหยอดเหรียญบ้านเราน่ะค่ะ
น้ำด้วยกะ อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
กะ อ๋อ แสดงว่าเปิดจะมีวัตถุดิบอยู่หั้นเองเนาะ มีกรดอยู่ มีน้ำอยู่เองเนาะเราก็เราก็
ใช่ค่ะ
เราก็ เราจะใจ
หยอดไป
ก่อนเข้าสวนก็แวะไปหยอดเหียหน่อย
กี่ลิตร
อา
เออ
ค่ะ
เออ
<laughs>
เข้าไปกรีดเสร็จแล้วก็ไปหยอดกรดเนี่ยค่ะ <chuckles>
เข้าท่า <laughs> เดี๋ยว ต้องมาว่าเอาไป ไปหยอดกรดนะ มันจะเอาไปกิน
<chuckles> ใช่ค่ะ ซึ่ง
เออ
สองกลุ่มนี้เปิ้นก็ว่าเปิ้นจะพยายามบ่เอาไว้ในชุมชน
ครับ
อา เพราะว่ากลัว กลัวแบบว่าเปิ้นเปิ้นจะหยอดผิดค่ะ
แม่น
ก็เลยต้องไปไว้แบบว่าตังเข้าสวน
อืมๆๆ ครับ
อา ที่ห่างไกลชุมชนหน่อย อย่างเงี้ย
ครับเอา
<chuckles>
ต้อง ต้องเอาไว้ที่กลุ่มเนาะ
ใช่
ต้องเอาไว้ที่กลุ่มที่แปลงอันนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
ที่รับซื้อยางอย่างเงี้ยครับ
อ
มันจะได้
ใช่
า
รู้ด้วยความเข้าใจด้วยกันเนาะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอะ ก็จะรู้จะหันแล้วว่าแม่น แต่ถ้าคนทั่วไปเราเนี่ยบ่รู้จักมันครับ
อะฮะเจ้า
อืม
แต่เปิ้นก็จะพยายามติดป้ายใหญ่ๆเนาะว่าเป็นตู้หยอดน้ำกรด
ครับเออ
น้ำกรดเน้อ
นะ
อืมแต่โอ้
เงี้ยค่ะ
แต่พอได้กลิ่นก็ดึง
น้ำกรด <chuckles> น้ำกรด <chuckles>
รู้แล้วเนาะ เออ พอเข้าใกล้มันก็ถึงได้กลิ่นกรดแล้วเนาะ
ค่ะเป็น
นะครับเออ
เจ้า
อืม ๆ
เป็นนวัตกรรมนะคะที่เอามาใช้ในสวนยางเรา
เออเข้าท่าครับพี่อ๊อดว่า เนาะ
เจ้า
ค่ะ
แหมน้อยแหมน้อยสิมีปุ๋ยแหละ
ปีนี้ทดลองสองเครื่อง อ่า
แหมน้อยสิมีปุ๋ยแล้วพู้นนะ
เจ้า กดปุ๊บไหลมาเลยนะ
<laughs> ปุ๋ยหยอดเหรียญ กดปุ๊บเลย <laughs> ผสมให้เรียบร้อยเลยนะ ต้องการสูตรหยังเนาะ เออ ต้องการปุ๋ยสูตรหยังใส่อิหยังเนี่ยเนาะ กด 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 เอาไหลออกมา โอ้ เข้าท่าดีเหมือนกันเนาะ เออ แต่ดีนะ
เจ้า
ดีนะ อันนี้ อันนี้มันเป็น มัน มันเป็นนวัตกรรมที่ อ่า บริษัทเขาทำมาแล้วเราเอาไปต่อเหมือนกันครับ หรือว่าทางการยางพัฒนาขึ้นมาไอ้เครื่องกดตัวเนี้ยครับ อันนี้ อันนี้ถามเป็นความรู้
ค่ะ เป็น เป็นงานวิจัยร่วมกับมหาลัย
อืม อ๋อ เหรอครับ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็เอามาต่อยอดกัน แล้วเอามาใช้ประโยชน์จริง
อืม
เจ้า นี่ปีนี้ทดลองใช้เนาะทาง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 ภาคเหนือบ้านเฮาค่ะ
อันนี้ทดลองใช้มันก็ ครับ
ก็หลายๆจังหวัดก็มีจังหวัดละเครื่องถึงสองเครื่อง
อืม
เจ้า
อันนี้ก็ลองมาใจพอก่อนเนาะ
เจ้า
เจ้า
พอมันได้ มัน แต่ แต่เวลาแต่
ว่ามันสะดวก
แต่พี่อ๊อดว่าเวลาที่เขาเอามา ก่อนที่เขาจะมาเอี้ย เขาก็ต้องทดสอบแล้วแหละเนาะ เออ เวลาตีหยอดน้ำกรดที่ออกมาแล้ว เขาคงไป ไปวิเคราะห์ไปอะไรอย่างแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
เออ แต่อย่างที่บอกตะกี้บอกว่าอันแต่ละสวนค่าน้ำค่ายาง ดี อาร์ ซี มันก็บ่เท่ากัน เออ มันจะมีผลก็น่าจะเนาะ
เจ้า
บ่อันที่ถามนะเนาะ
เจ้า ก็หลัก หลักๆคือปกติถ้าเขา เอ่อ อัตราในการผสมอะค่ะ ก็จะอยู่ในเรทเนี้ย ซาวต่อหนึ่ง
ครับ
หรือ ซาวห้าต่อหนึ่งค่ะ บ้านเราจะเป็นประมาณนี้ใช่ค่ะ
เออ ๆโดยประมาณนี้มันก็ครับเออ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าเกษตรกรที่เปิ้นสังกัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกรเนาะ
ๆ ๆ ครับ
ก็นอกจากจะมีการดูแลในเรื่องการให้ความรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยต่างๆแล้วนะคะ ทางกลุ่มเปิ้นก็จะชักชวนกันนะคะ
ชักชวน
ใส่ปุ๋ย
อ๋อจวนกันนี่นะครับ
<chuckles> ใส่ปุ๋ยค่ะ
เจ้า
อืม
อา
พยายามแต่ละปีแต่ละรอบปีก็จะมีการซื้อปุ๋ยร่วมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ชวนกันเอาไปใส่
อืม
ฉะนั้น ดี อาร์ ซี ภายในกลุ่มน่าจะบ่ต่างกันเยอะ
อืม ครับ
นะคะ เจ้า
อ๋อ เพราะว่าเขาบริหารกันเป็นกลุ่ม
บริหารกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
เนาะบริหารด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเวลาซื้อเอามาผสมมันอย่างเอี้ย มันก็ประหยัดตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่กลุ่มจะซื้อแม่ปุ๋ยประมูลแม่ปุ๋ยมาเยอะ
ใช่ไหมครับอืม อืม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาผสม
ครับ
แล้วก็ขาย ขายให้กับ อ่า สมาชิก
อืม
อา ใช้ด้วยกัน ใช้เหมือนกัน
เจ้า
ครับ
เงี้ยค่ะ
เพราะ เพราะฉะนั้นคุณภาพยางก็จะใกล้เคียงกัน หรือแทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะ
ค่ะ
โดยพื้นที่เดียวกัน ใส่ ใส่ปุ๋ยจะเดียวกันเนี่ยเนาะนะครับ คุณภาพยางก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ เอ่อ เข้าท่าดีฮะ ยิ่งฟังเนาะ ยิ่งพออู้เรื่องยางพาราเนี่ย เราอยู่ด้วยกันมาเมื่อหลายปีแล้วนะ เรื่องยางพาราในสมัยเบิดแต่เป็นตั้งแต่เป็นอย่างก็
สกย
สกย
สกย.
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สกยนะครับ ทำ ทำโฆษณากับอสมทก็ทำมาตลอด จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นการยางแล้วเขาก็เห็น การพัฒนาของยางพาราไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
นะครับเมืองน่านเฮานะครับต่อไปก็คงจะมีอย่างเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนาะอันนี้เรื่องของการใจกรดนะครับผลิตยางก้อนถ้วยก็อย่างที่น้องแอมก็น้องบีมบอกว่าพยายามใจกรดฟอร์มิก แต่กรดที่มันเป็น มิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เวลาเขาใจอ่ะเขาจะได้สบายใจตัว
ใช่ค่ะ
มันก็ครับคนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะได้สบายใจเวลาเขา มันไปแทรกซึมอยู่ในดินนะอย่างเงี้ยครับเนาะเขาจะได้รู้สึกปลอดภัยเลย อ่ะมีอย่างช่องท้ายก็ครับมี เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ยหมดเวลาหมดแล้วนะเนี่ย
เวลาใกล้หมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วนะเนี่ยถามว่าพี่อ๊อดเปิดเพลงหลายๆเนยว่ะเวลาหมดพันหูตัวแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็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 ฝากเรื่องนี้เป็นหลักกันแล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวเนาะ
เออ ครับ เออ
ก็อย่างที่บอกอ่าเวลาฤดูหนาวน้ำยางจะไหลนานกว่าปกติ
ครับ
ฉะนั้นน้ำเลี้ยงจะออกมาเยอะตัวเอง
อืม
นะคะเป็นไปได้พยายามหยอดกรดทุกมีดนะคะเพื่อให้ยางของเรามีคุณภาพตลอดไปยิ่งปริมาณยางเยอะราคามันจะถูกลงแต่ถ้าเราผลิตยางที่มีคุณภาพเนาะหยอดกรดทุกมีดนะคะดูแลยางให้สะอาดเราก็จะสามารถรักษาคุณภาพและราคาได้
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะ
อืม
ฝากตัวหยอดกรด
ยกกดทุกมีด
กรดที่แนะนำให้ใช้ก็คือกรดฟอร์มิก
<laughs> จากกดทุกมีดนะ ครับ
นะ
นะคะ
เอ้ยครับกับเวลาเป็นเวลาเป็นเวลาเป็นกรีดไอ้เอี้ยครับมันเราต้องไปกรีดกี่เตือมันถึงจะเต็มก๊อกอะต้อง
คะ
เยอะนานก่อน
อ่า
อะฮะ
ส่วนใหญ่ขึ้นกับ
อายุ
อายุต้นยางตัวค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
แต่หลักๆแล้วบ้านเฮาที่ขายกันในกลุ่มที่ขายกันกว่าประมาณ หกถึงแปด มีด
หกถึงแปดมันกูจะได้ก๊อกหนึ่งอีนะ
อ่าก็จะได้เป็นของว่าคุณภาพที่ซื้อขายกันในตลาดประมูลยางได้
ค่ะ ซื้อขาย อ่า ถ้า ถ้าได้กองหนึ่ง
อ๋อ
บาง บางสวนถ้าต้นใหญ่มากเงี้ยค่ะ สองมีด
ครับสอบมีดก็ได้แล้วเนาะ
สองสามมีดค่ะ ก็ได้แล้ว แล้วแต่
เพราะน้ำยามันหลายๆ
ขนาดต้น
อืม
เจ้า แล้วแต่อายุยาง
แต่แต่ขายที่เปิดใหม่ก็คือมอกเหรียญซิปนี่แหละค่ะ
มอกเหรียญสิบ ถ้าเปิดใหม่ หมายถึงว่าต้นที่กำลังเปิดใหม่อะนะคะเจ้า
ครับ เออ
อะฮะ
โอ้ยกว่าจะได้ตังค์เนาะ
เจ้า
เอออ่ะน่าเป็นเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับวันนี้ขอบคุณน้องแอมน้องบีมครับแล้วก็เฮากลับมาปะกันใหม่ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกยางพาราเนาะก็ไปติดต่อที่กยทได้เลยนะครับสำนักงานก็อยู่หลังกาด
เจ้า
นะครับบ่ได้ไปปุ้นง่ายเนาะกำลังสร้างสร้างหรือยังสร้างหรือยัง
ยังค่ะนะปีนี้แหละค่ะปีงบประมาณเนี้ยค่ะ
ปีก็ประมาณนี้แน่นอนค่ะ
เออ
อ
เออเออเออเอ
เดิม
า
อ
เจ้าเนาะค่ะ
เนาะแถมน้อยก็จะได้ไปอยู่ฟังปุ้นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสุดท้ายขอฝากเบอร์โทร
อา
ครับเออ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 
เนาะเจ้า
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของการยางประเทศไทยจังหวัดน่านนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ นะคะ แล้วก็ฝาก ฝากเพจ Facebook นะคะ การยางประเทศไทยจังหวัดน่าน
อืม
นะคะ หากมีคำถามข้อสงสัยหรืออย่างเงี้ยนะคะ สามารถสอบถามได้ โทรมาสอบถามได้ หรือว่าจะแชท Facebook มาหากันก็ได้
ครับส่งคำถามไปนะเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้
ค่ะ เจ้า
นะครับน้องแอมน้องบีมก็ช่วยกันพอเหมือนกันครับนะหลายคนเนาะมีปัญหาเรื่องของยางพาราก็เข้าไปติดเพจได้แล้วก็ทิ้งคำถามไว้เนาะหรือจะโทรเข้าไปก็ได้มีคำตอบให้
ค่ะ เจ้า
วันนี้ขอบคุณจะหลายนะครับ
ค่ะ
อ่าป้ากันใหม่เดือนหน้านะครับ
เจ้า
เจ้า <chuckles>
<laughs>